สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เรียนรู้ธรรมะไปกับแม่หมอวันนี้นะคะ ก็จะพาเพื่อนๆมาเที่ยววัดป่าค่ะ วัดแห่งนี้ชื่อวัดเทพิทักษ์ปุณณารามนะคะ เป็นที่ตั้งของหลวงพ่อขาวค่ะ หลวงพ่อขาวเนี่ยเวลาเพื่อนๆมาในเส้นทางสายอีสานนะคะ จากสระบุรีมาผ่านมาถึงกลางดงเนี่ย ถ้าเผื่อเพื่อนๆมองทางด้านขวามือเนี่ย ก็จะเห็นองค์พระสีขาว องค์ใหญ่ๆที่ตั้งอยู่บนภูเขานี่แหละค่ะวัดเทพิทักษ์ปุณณารามค่ะ หลวงพ่อขาวนะคะที่เห็นด้านบนนี้นะคะ เอ่อเป็นพระซึ่งขยายแบบมาจากพระพปรนะคะ ซึ่งเอ่อสร้างด้วยหล่อด้วยคอนกรีตเสริมเหล็กค่ะ ภายในกลวงบรรจุพระธาตุแล้วก็พระเครื่อง ส่วนดวงเนตรเอ่อทำด้วยไข่มุกนะคะ ค่ะ องค์พระขาวนะคะก็มีชื่อเป็นทางการว่าองค์พระพุทธเอ่อสกลสีมามงคลนะคะ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานค่ะ การก่อสร้างพระองค์นี้นะคะ ทุกอย่างมีความหมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นความสูงจากพื้นดินประมาณ หนึ่งร้อยสิบสอง เมตร หรือว่า ห้าสิบหก วา มีความหมายถึงพระพุทธคุณ ห้าสิบหก ประการนะคะ องค์พระสูง สี่สิบห้า เมตรนะคะ ก็จะมีความหมายว่า พระพุทธเจ้าได้เสด็จโปรดเวไนยสัตว์อยู่ถึง สี่สิบห้า ปี หรือการทำพุทธกิจ สี่สิบห้า ปีนั่นเองค่ะ นอกจากนั้นแล้วบันไดทางขึ้นสองข้างนะคะ นับรวมกันได้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ขั้น อันหมายถึงพระอริยสงฆ์พระอรหันต์ที่มารวมกันโดยไม่นัดหมาย หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูปค่ะ ค่ะ ด้วยแรงศรัทธานะคะ เดี๋ยวเราจะเริ่มต้นเดินกันเลยนะคะ เขาบอกว่าประมาณ สี่ร้อย ขั้นค่ะ พักต้นทางนะคะ เราเพิ่งขึ้นมาถึงสเต็ปแรกเอง มานมัสการพระพุทธรูปก่อนค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นต่อนะคะ ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ ค่ะ ไปกัน ไปกันต่อค่ะ ค่ะ ก็ขึ้นมาถึงบนสุดจนได้นะคะ ระหว่างทางฝนตกค่ะ เปียกหมดเลย แต่ด้วยแรงศรัทธานะคะ ก็มาจนถึงบนยอดเขาแห่งนี้ ระหว่างทาง เอ่อ ก็มี เอ่อ เทวดาพรมน้ำมนต์ให้มาตลอดทางเลยค่ะ บรรยากาศทิวทัศน์แห่งนี้นะคะ ก็สวยคุ้มค่ากับการที่ขึ้นมา แล้วก็ได้มากราบ เอ่อ ขอพรหลวงพ่อขาว พระที่ ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานนะคะ เพื่อนๆถ้ามีโอกาสแวะมาเที่ยวให้ได้นะคะ
ไป ไปถึงคนแรกเลย
ก็เคาะระฆังเพื่อความเป็นสิริมงคลนะคะ กลับกันแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ
มาคนเดียว
แขวนกล้องเลย เดี๋ยวเปียก
มานกรปลายสภาพ
โอ้โหฝนตกแล้ว ไอ้เองนะ กางร่มให้หน่อย
เรือเอาวิวข้างหลังเพื่อนจะได้อุ้ม